น้องวัยใสหน้าตาดีที่โรงเรียนนวลนรดิศวิทยาคม
เดี๋ยว
รัชมังคลาภิเษกลงความเห็นว่า ถ้าต้องบอกเลิกกับแฟน จะบอกตรงๆด้วยคำพูด 73.14% บอกทางอ้อมด้วยการกระทำ 26.86% โอ้โหแม่แบบนี้จะบอกเลิกจะจบแต่ไม่เจ็บได้ยังไงล่ะครับคุณหมอพันศักดิ์
ความจริงทั้งสองอย่างเนี่ยมันก็ถูกทั้งคู่
ครับ
ถามว่าถูกทั้งคู่เพราะอย่างไรมันขึ้นอยู่กับสถานการณ์ เช่นถ้าเกิดเรารู้ว่าบอกไปโดนฆ่าแน่จะบอกไหมครับ
ไม่บอกค่ะ
หรือถ้าบอกไปแล้วแฟนเราผูกคอตายแน่เราจะบอกไหมครับ
ก็ไม่น่าบอกนะคะ
ใช่ไหมครับเพราะมันขึ้นอยู่กับสถานการณ์ตอนนั้นเนี่ยว่ามันสุกงอมพร้อมที่จะบอกหรือยังคือการบอกทางอ้อมและบอกทางตรงเนี่ยมันต้อง ใช้สลับกันไปแล้วแต่โอกาสนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราคบสักระยะนึงเราเริ่มพูดเริ่มทำให้มันมีความรู้สึกว่ามันเริ่มห่างกันแล้วนะมันเริ่มพูดอะไรต่างๆนี่ไม่ลึกซึ้งเหมือนเดิมหลักการแรกก็คือต้องค่อยๆถอยคือวิธีการเขาบอกว่าบอกก็เหมือนไม่บอกไม่บอกก็เหมือนบอกต้องเข้าใจอันนี้การเริ่มถอยเนี่ยอีกฝ่ายจะเริ่มรู้แล้วว่าเขาท่าทางจะไม่เอาเราแล้วแล้วเขาจะเริ่มเตรียมตัวเตรียมใจเมื่อเตรียมตัวเตรียมใจสักระยะหนึ่งเราก็บอกตรงๆเลยเมื่อมีจังหวะคือวิธีการก็คือเวลาจะจากใครไปเนี่ยเราต้องจำไว้ว่าต้องจากกันด้วยดีเพราะเราไม่มีทางรู้เลยว่าในอนาคตเราต้องพึ่งพาเขาหรือเปล่าใช่ไหมครับจำไว้ครับรอโอกาสที่เหมาะสมที่จะบอกตรงๆแต่ระหว่างที่รอโอกาสนั้นก็สร้างโอกาสไปเรื่อยๆเพื่อที่จะทำให้เขาพร้อมและเมื่อโอกาสนั้นมาฉวยโอกาสบอกไปเลยว่าตัวเองก็คงรู้เนาะเราคงไปด้วยกันไม่ได้แล้วแต่ยังไงก็ตามเนี่ยเราคงรักษาสัมพันธภาพที่ดีไว้ก่อนจะรู้ได้ไงล่ะในอนาคตเราจะกลับมาคบกันอีกเพราะนั้นทุกอย่างเวลาจะเลิกอะไรมันต้องมีการให้ความหวังบางนิดหน่อยนะครับแต่ใจต้องแข็งๆนะเวลาจะเลิกกับใครใจต้องแข็งๆนะเพราะส่วนใหญ่มันจะใจอ่อนปากว่าตัวเองเราเลิกกันเถอะกลับไปบ้านร้องไห้แงแงอยู่อย่างนั้นไม่ต้องบอกงั้นอยู่กันทะเลาะตบตีกันต่อไปแต่ถ้าเกิดใจแข็งแล้วมันก็หาวิธีการได้เองจริงไหมโลก
ว่ารักคืออะไร รักคืออะไร